สวัสดีครับผมนายแพทย์ชัยวุฒินะครับสำหรับวันนี้จะมาพูดกันถึงเรื่อง โรแอคคิวเทน และแอคโนตินเป็นคำตอบสุดท้ายในการรักษาสิวใช่หรือไม่ หลายคนตอบว่าใช่นะครับที่กำลังรักษาสิวกันอยู่ เหตุผลเพราะว่า เมื่อใช้ยานี้แล้วนะครับทั้งสิวอุดตันสิวอักเสบค่อยๆดีขึ้นและก็หายไป ผิวพรรณก็ดูเกลี้ยงเกลา รวมทั้งความมันของผิวหน้าผิวกายก็ลดน้อยลงนะครับ ข้อที่2ไม่ค่อยต้องกังวลเรื่องการทายานะฮะจนบางคนก็ไม่สนใจเรื่องการทายา อันที่3สามารถแต่งหน้าได้ง่ายแต่งหน้าได้สวยนะฮะ หลายคนก็ชอบในความสะดวกอันนี้นะครับก็ทำให้กินยาตัวนี้ บ่อยๆนานๆโดยที่ไม่ทราบผลข้างเคียงของยานะครับ บางคนก็ละเลยที่จะศึกษาหาวิธีปฏิบัติตัวที่ถูกต้องที่เหมาะสม แล้วก็ ไม่สนใจเรื่องการเลือกยาทาสิว การใช้ยาทาสิวอย่างมีประสิทธิภาพนะฮะ โดยปกติแล้วคนที่เป็นสิว มีเพียง1ใน3ที่รักษาแล้วหาย อีก2ใน3นั้นส่วนใหญ่ก็ยังมีสิวขึ้นใหม่ จะรุนแรงหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับ การดูแลการป้องกันการทายาอย่างมีประสิทธิภาพ2ใน3ที่ขึ้นใหม่ที่ว่านั้น ก็รวมทั้งที่ใช้ยาโรแอคคิวเทนและแอคโนตินแล้วนะครับ และเมื่อกินยาตัวนี้ ในครั้งหลังๆนะครับโอกาสหายขาดนั้นก็ยิ่งน้อยลงไปอีก สำหรับกลุ่มแพทย์หรือเภสัชกรเองนะครับเวลาเป็นสิวเนี่ย การกินยา2ตัวนี้ ส่วนใหญ่จะใช้แค่ 3-4 เดือนแล้วก็หยุดหลังจากนั้นก็ทายาอย่างมีประสิทธิภาพปฏิบัติตัวอย่างถูกต้องเพื่อป้องกันสิวต่อ ในบางคนที่เป็นรุนแรงจำนวนมาก หากต้องใช้เกิน4เดือนก็มักจะลดขนาดของยาลง แล้วก็หยุดยาไปภายใน6เดือนนะฮะ เหตุผลก็เพราะว่า กลุ่มแพทย์และเภสัชกรนั้น ก็กลัวเรื่อง อันตรายผลข้างเคียงของยานะฮะเลย ใช้ยาทาในการป้องกันต่อนะครับ จะเห็นได้ว่า โรแอคคิวเทน แอคโนตินไม่ใช่คำตอบสุดท้ายในการรักษาสิว เพราะว่าอันที่1เมื่อหยุดกินแล้ว2ใน3ก็ยังเป็นใหม่ เวลากินซ้ำโอกาสหายขาดก็ยิ่งน้อยลง อันที่2การใช้ยากิน2ตัวนี้ติดต่อกันนานๆมีอันตรายผลข้างเคียงของยาในขณะที่การทายานั้น สามารถทาได้นานตลอดชีวิตไม่มีผลข้างเคียงอันตรายอะไรนะครับ ดังนั้นแล้วการใช้โรแอคคิวเทนหรือแอคโนตินนั้น มุ่งใช้ไปเพื่อที่จะ ลดสิวที่มีจำนวนมากหรือสิวที่อักเสบรุนแรง ให้ดีขึ้นหรือหาย หลังจากนั้นก็ต้องปฏิบัติตนให้ถูกต้อง ในการดูแลป้องกันสิว และการเลือกยาทาและทายาอย่างมีประสิทธิภาพสม่ำเสมอ ต้องอาศัยความรับผิดชอบส่วนบุคคลนะครับเป็นอย่างมาก ถ้าทำอย่างเช่นนั้นแล้วก็จะป้องกันสิวได้ ตลอดไป อาจจะมีขึ้นบ้าง เดือน1เม็ด2เม็ดนะครับแต่เมื่อรักษาหายก็ไม่ได้ ก่อให้เกิดปัญหาอะไรอีกต่อไปนะครับ เราก็สามารถอยู่ร่วมกับสิวได้นะฮะ หวังว่าได้ประโยชน์นะครับวันนี้ หลายคนที่เคยใช้แอคโนตินอยู่เป็นเวลานานๆและปัจจุบันเลิกลากันไปแล้วก็คงทราบดีแล้วครับว่า ทั้งโรแอคคิวเทนแอคโนตินนั้นไม่ใช่คำตอบสุดท้ายในการรักษาสิว สำหรับวันนี้ คงได้ประโยชน์นะฮะ รักษาสิวจนท้อใจ อย่าเพิ่งหมดหวังลองใช้ผลิตภัณฑ์หมอชัยวุฒิดูนะครับ สวัสดีครับ